ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงการเริ่มจด วัว เอฟ ยังไง แล้วก็ต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างสำหรับในการเริ่มจดทะเบียน เอฟ หนึ่ง สำหรับคนที่ คนที่จะสมัครขอโทษสำหรับคนที่ที่จะสามารถส่งเรื่องมาจด วัว เอฟ ได้เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นคนที่ ผ่านการรับรอง แล้วก็ได้เลขทะเบียนสมาชิก แล้วก็รับรองโลโก้ไปเรียบร้อยแล้ว ถึงจะสามารถ ส่งวัว ตีเบอร์ แล้วก็ส่งวัวมาจดได้นะครับ โอเค สำหรับคนที่เป็นสมาชิกแล้วเราก็ติดตามดูนะครับ สำหรับเริ่มยังไงในการที่จะได้มาซึ่งใบวัว เอฟ นะครับ อันแรกเลย วัว เอฟ เนี่ยในการจดเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองหลักนะครับ ข้อกำหนดเลยของตัววัว เอฟ หนึ่ง เนี่ยก็คือนิยามของวัว เอฟ หนึ่ง ก็คือโคลูกผสมพันธุ์ไทยที่ผสมกับพันธุ์อเมริกันบราห์มันร้อยนะครับ เพื่อที่จะมีระดับสายเลือดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไทย แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บราห์มัน นะครับ โดยโคจะต้องเป็นโคที่ไม่มีเลือดยุโรปปน อย่างเช่นเลือดอย่างชาโลเล่ แล้วก็ไม่มีลักษณะที่ไม่ตรงตามมาตรฐานพันธุ์บราห์มันใน สี่ จุดก็คือ จมูก กีบ ผู้หาง และเขาต้องมีสีดำ สีอื่นถือว่าเป็นสีที่ไม่ไม่พึงประสงค์ในสายพันธุ์บราห์มัน ก็คือถ้ามีสีที่ไม่ตรงตามมาตรฐานก็ไม่รับจดนะครับ ปฏิเสธการจดได้ นะฮะ ลักษณะโคที่เป็นลักษณะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบไหนนะครับ อ่า ก็อาจจะที่มากกว่านี้นะครับ ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะตัวอย่างของโคที่เป็น นะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็นเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ สังเกตก็คือโคที่ไม่มีตะหนก นะครับ วัวไทยบราห์มันที่มีขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าโค โคบราห์มันเนี่ยเป็นโคเมืองร้อนจะมีตะโหนก แต่ถ้าวัวที่ไม่มีตะโหนกเนี่ย ถึงแม้จะเห็นว่ามีลักษณะของสีที่แดงเข้มนะครับ จมูก ที่ดำนะครับ แต่ลักษณะที่เป็นแบบนี้บ่งบอกเลยว่าเป็นโคที่มีลักษณะของเลือดเมือง เลือด เลือดยุโรปที่ปน เพราะฉะนั้นการผสมไปเนี่ยอาจจะไปแสดงพันธุกรรมเลือดยุโรปที่ออกในระดับ F ที่สูงขึ้นก็ได้ ซึ่งมีความเสี่ยงนะครับ แบบโคที่เป็นลักษณะแบบนี้สมาคมไม่ได้รับจดนะครับ นะ เพราะมีลักษณะที่เป็นเลือดยุโรป หรือโคที่เป็นแบบนี้นะครับ หูสั้นๆนะครับ นะ ไม่มีตะโหนกนะครับ นะ หรือถ้าแบบนี้เลยคือชัดเจนนะครับ จมูกไม่ดำกีบไม่หัก ก็คืออันนี้เป็นโคลูกผสมชโลเล่นะครับ นะ เอฟ หนึ่ง นั้นมีการจดที่แบ่งออกเป็นสองลักษณะนะครับ กลุ่มแรกคือจดแบบที่ไม่ได้ระบุพ่อ ก็คือดูลักษณะตัวที่มีลักษณะเลือดที่เป็นบราห์มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ใบเพชรก็จะ ไม่มีระบุชื่อตรงสายเลือดพ่อแม่เลย จะเป็นแค่ชื่อตัวเขาแล้วก็สีแล้วก็เลขข้างลำตัว แล้วก็ใบที่คือระบุว่าเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ โคที่จดประเภทนี้หลักฐานที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกในเอกสารที่ใช้ในการประกอบจดคือแบบฟอร์มในการขอจดทะเบียน ซึ่งเดี๋ยวจะวางลิงก์ดาวน์โหลดแบบฟอร์มไว้ให้ หรือว่าใครจะเข้าไปที่ Facebook ของสมาคมก็ได้ ในโพสต์แรกนะครับ ก็จะมีลิงก์ของ ของใบของ เอ่อแบบฟอร์มที่รวมไว้ทุกอย่างไว้นะครับนะ อันที่สองคือรูปภาพวัวที่ตีเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับวัวที่ต้องตีเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเป็นรูปสองภาพเป็นภาพสองภาพนะครับคือภาพด้านข้างแล้วก็ภาพด้านหน้านะครับภาพด้านข้างเนี่ยคืออย่าถ่ายมาให้ตอนมันเลอะ ถ่ายให้วัวมาดู ถ่ายแล้วให้เห็นชัดเจนนะครับนะถ้าท่านภาพมันไม่ชัดเวลาส่งมาเสร็จสมาคมก็ต้องติดต่อกลับไปขอภาพทำให้แบบมันเกิดความล่าช้าในการจดกับตัวท่านเองนะครับฉะนั้นถ้าภาพที่ท่านได้ชัดครบถ้วนการจดก็จะดำเนินงานได้ไวนะครับเห็นโลโก้เห็นเลขข้างนำตัวที่ชัดเจนนะครับภาพด้านหน้าคือจะเห็นจมูกเห็นใบหู กีบเท้าอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็อันที่สามคือหลักฐานในการชำระเงินนะครับในการค่าจดวัว เอฟ หนึ่ง ก็ตัวละสองร้อยบาทนะครับแบบฟอร์มที่ใช้ในโคบราห์มัน เลือดร้อยและลูกผสมเลือดสูงเนี่ยใช้แบบฟอร์มที่เป็นแบบฟอร์มเดียวกันแต่เพียงแค่มันจะมีมุมบนไหมครับแบบฟอร์มบันทึกโคเราก็เลือกตามชนิดว่าเราจดทะเบียนโคอะไรถ้าเราจดลูกผสมเราก็ติ๊กที่ลูกผสมนะครับในฟอร์มนี้ก็ในหนึ่งแบบฟอร์มเนี่ยก็จดได้ตั้งหลายตัวนะครับ สี่ห้า ตัวขึ้นไป สิ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือ ชื่อเลขสมาชิกโลโก้แล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับ นะครับหลายคนลืมใส่เบอร์โทรเวลาที่เอกสารไม่ครบเนี่ยสมาคมติดต่อกลับไปแล้วเนี่ย ไม่รู้จะติดต่อยังไงก็ต้องรอจนกว่าหกสิบวันบางคน จะเริ่มสงสัยว่าทำไมไม่ได้สักทีต้องติดต่อกลับมาถึงจะไปถึงจะได้ติดต่อกันได้นะครับ นะในแบบฟอร์มนี้จะต้องกรอกอะไรบ้างอันแรกเลยก็คือช่องแรกหมายเลขประจำตัวโคที่ขอจดก็คือเบอร์โคที่ท่านตีนั่นแหละ ซึ่งผมบอกแล้วว่าเบอร์โคเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวสมาชิกเป็นผลกำหนดเองจะเริ่มตัวที่หนึ่งก็ได้นะครับจะเลขหนึ่งก็ได้ศูนย์ หนึ่งก็ได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งก็ได้หรือใครจะเริ่มจากตองหนึ่งตองสองตองเก้าตองสามอะไรก็ได้ที่เป็นท่านเข้าใจตัวท่านเอง นะครับเพศอะไรเนื่องจากว่า F เราจดเฉพาะตัวเพศเมียนะครับก็จะใส่ตัว C นะวันเดือนปีเกิดถ้าท่านไม่ทราบวัวตัวนี้ซื้อมาซื้อต่อจะเข้ามาซื้อต่อมานะครับไม่ทราบเลยไม่ใช่วัวที่เกิดในฟาร์มก็ตาม นะเป็นวัวลักษณะนี้อาจจะเป็นวัวที่อาจจะเกิดหรือไม่ได้เกิดในฟาร์มก็ตามนะแต่ไม่จำไม่ได้และอาจจะเป็นตัวที่เกิดในฟาร์มแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันเกิดวันเดือนที่ชัดเจน ให้ประมาณอายุ เช่นวัวตัวนี้อาจจะสักอายุสิบปีแล้วเพราะนั้นน่าจะเกิดในปีห้าสาม ก็ใส่สองพันห้าร้อยห้าสิบสามสมมติถ้าวัวตัวนี้สองขวบนะครับก็สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะนะครับแต่ถ้าจำเดือนได้ จำอายุก็ได้ว่าประมาณสักหนึ่งขวบ นะครับเพราะนั้นก็คือณวันนี้เราอัดก็คืออยู่ณเดือนตุลาคมนะครับถ้าอยากก็ใส่เป็นสิบทับสองพันห้า ร้อยหกสิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือจำเป็นต้องระบุปีเกิดให้ด้วยนะครับ หมายเลขทะเบียนประจำตัวพ่อโคนะครับหมายเลขประจำตัวพ่อโคหรือเบอร์พ่อโคเพราะฉะนั้นการจดแบบแรกเราไม่ได้ระบุพ่อเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่ก็ขีดว่างนะครับหมายเลขทะเบียนพ่อการผสมนะครับ ทุกอย่างอันนี้ก็ขีดว่างหมดทั้งตัวแม่ด้วยนะครับอันนี้ให้ดูตัวอย่างรูปนะครับ เนื่องจากว่าผมยืมรูปภาพของสมาชิกนะฮะแต่ตัวเลขที่ผม สร้างขึ้นเนี่ยเป็นตัวอักษรเนี่ยจริงๆคือตำแหน่งที่ต้องตีเบอร์เรียบร้อยนะครับแต่ยกตัวอย่างให้ดูว่าเวลาตีเบอร์แล้วภาพด้านข้างที่ใช้เนี่ยจะเป็นแบบไหนก็คือลักษณะที่เป็นแบบนี้ภาพด้านข้างนะจะเห็นเลขข้างเห็นลำตัวชัดเจนลักษณะการตีเบอร์ก็คือแบรนด์เลขข้างลำตัวแล้วก็ระดับสายเลือดนะครับ นะโอเค อ่าต่อจากด้านหลังเขามีเขาหรือไม่มีเขานะครับ คือถ้ามีเขาโดยกำเนิดแล้วใช้เครื่องขูดเขาถือว่านั่นมีเขาโดยกำเนิดวัวที่ไม่มีเขาคือวัวโพเลตคือวัวไม่มีเขาแต่เกิดจะใส่ตัว P สีนะครับมีแค่สองสีสีเทาและสีแดง เลือกพิจารณานะครับส่วนชื่อโคท่านสามารถตั้งได้แต่ขอ นะครับ ถึงแม้อันนี้บอกเทคนิคนิดนึงถ้าตั้งเป็นภาษาอังกฤษได้ก็จะดี แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็เขียนเป็นภาษาไทยมาแต่ว่าเวลาในการบันทึกชื่อนะครับ สมาคมขออนุญาตเลยที่จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษทับศัพท์นะเป็นภาษาคาราโอเกะก็ได้เพราะว่ามันมีปัญหาว่าเวลาที่วัวตัวเนี้ย ส่งทอคือเกิดการขายต่อไปแล้วนะฮะมีสมาชิกหลายคนที่พอเจ้าของเดิมตั้งชื่อเป็นชื่อไทยและอยากเปลี่ยนใหม่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะทำให้สุดสนเพราะว่าใบเพชรโครงสร้างส่วนใหญ่มันแบบฟอร์มในใบมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดครับแต่ถ้าใครไม่ชำนาญภาษาอังกฤษตั้งมาเป็นภาษาไทยแต่เดี๋ยวก็จะใช้ โปรแกรมแปลภาษานะครับแปลเป็นภาษาคาราโอเกะออกมานะครับเป็นภาษาทับศัพท์ออกมานะครับ นะหรือใครจะกำหนดเป็นแค่ตัวเลขไม่ได้มีชื่อนะครับ อย่างประมาณนี้แล้วก็ลงลายมือชื่อผู้ขอจดทะเบียนนะครับ ถึงระดับสายเลือดนะครับ ก็ภาพมุมด้านหน้าที่เห็นใบหูเห็นจมูกเห็นกีบที่ชัดเจนนะครับและหลักฐานการชำระโอนเงินนะครับ นะ แล้วก็จัดส่งเอกสารทั้งหมดตามที่อยู่ที่นี่ตู้ปนสิบสองคลองไผ่นะครับ นะถ้าส่งมาที่นี่ยังไงก็ถึงชัดเจนนะครับ อีกอันหนึ่งในการจดแบบระบุพ่ออ่าอันเนี้ยจะใช้หลักฐานที่เพิ่มมากขึ้น การจดในแบบที่ระบุพ่อนะครับนะที่เราต้องการระบุพ่อลงไป หลักฐานที่ต้องใช้มีอะไรบ้างอันแรกเลยเอกสารที่ใช้ในการ ประกอบการจดนะครับก็คือแบบฟอร์มในการขอจด รูปภาพมาที่ตีเบอร์เรียบร้อยนะเห็นภาพชัดเจนสองด้านด้านหน้าและด้านข้างนะครับ กรณีของการผสมถ้าเป็นการผสมด้วยการผสมจริงนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องนำ นำประกอบในการขอจดเรื่องแรกก็คือ ภาพพ่อวัวตัวที่ผสมจริงนะครับ ไม่ได้เป็นภาพตอนผสมจริงนะเป็นภาพที่มันปกติมันแล้วที่เห็นเบอร์ข้างลำตัวอย่างในตัวอย่างในภาพอย่างเงี้ยนะครับ นะที่เห็นเบอร์ชัดเจนนะครับนะ อันที่สองสำเนาใบเพดดีกรีนะครับให้เจ้าของพ่อพันธุ์เซ็นรับรองสำเนามาด้วยว่าได้ผสมให้ท่านอย่างจริง ตัวใบเพชรพ่อไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสมาคมนะอันนี้ใช้ใช้ในสมาคมไหนก็ได้นะครับนะ นะตัวอย่างสำเนาใบเพชรพ่อแล้วก็เจ้าของเซ็นมานะครับนะ กรณีที่สองถ้าผสมเทียมหรือ เอ ไอ สิ่งที่ต้องมีนะครับ หลอดผสมเทียมไม่มีไม่ได้ใบผสมเทียมนะครับหรือบัตรผสมเทียมหรือพอทเก้านะครับนะหรือเอกสารบันทึกบางคนบอกผมเอาน้ำเชื้อมาแล้วผสมเทียมเองผสมได้ก็อย่างน้อยเอกสารที่ท่านบันทึกที่ท่านจดบันทึกว่ารอบของท่านน่ะคืออะไรก็ถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นเอกสารนั้นมาด้วยนะครับนะ เอกสารในการบันทึกก็สำเนาใบพันประวัติซึ่งบางทีมันจะอยู่ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ในไทย ก็สามารถหาได้เดี๋ยวนี้ก็จะอยู่ในด้านด้านหลังของบัตรผสมไปแล้วพ่อพันธุ์ส่วนใหญ่ที่ขายน้ำเชื้อนะครับ และเน้นย้ำนะครับสมาคมส่งเสริมสมาคมเรานะครับผู้บำรุง ไม่สนับสนุน นะครับ นะไม่สนับสนุนในพ่อโคที่แต่งภาพเกินจริง และ นะครับนะเราสนับสนุน ในการที่จะใช้น้ำเชื้อจากพ่อโคที่ผ่านศูนย์รีดได้มาตรฐาน นะครับ นะเราขอส่งเสริมแบบนั้นแล้วกันนะฮะส่วนน้ำเชื้อที่ไม่ได้ผ่านศูนย์รีดที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมีความเสี่ยงสูงในของเกษตรกรที่ใช้ นะครับทั้งอัตราเสี่ยงการโรคติดต่อเพราะไม่ได้เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้ตรวจโรคนะครับแล้วก็ความปนเปื้อนที่เกิดขึ้นในปริมาณน้ำเชื้อโอกาสความเสี่ยงการปัญหาในระบบสืบพันธุ์ที่แม่โคจะได้รับนะเพราะฉะนั้นก็พยายามใช้นะครับในน้ำเชื้อที่ได้จากมาตรฐานแล้วพ่อโคที่ไม่แต่งภาพนะครับ นะ ก็สำหรับใบบันทึกการผสมนะครับ ก็ให้กรอกให้ครบเรียบร้อยหลอดผสมเทียมท่านต้องเก็บให้เรียบร้อยแม็กเย็บติดนะเป็นหลักฐานในการผสมเพื่อใช้ในการประกอบการจดในตัวลูกเขาที่ออกมาถ้าเกิดเป็นเพศเมีย นะครับโทษในในตัวในอันนี้ในตัวของในตัวเขาเองนะครับนะก็ใช้ประกอบในการจดครับเช่นกันในกรณีที่ตัวเขาเมื่อจดแล้วได้ลูกหรือโอกาสต่อไปท่านจะจด เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ หรือจดโคพันธุ์แท้ พวกใบเอกสารเหล่านี้ต้องเก็บให้ได้ทุกครั้งเพราะมันคือสิ่งสำคัญที่ใช้ในการประกอบการจดนะครับ สำเนาใบเพชรซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในด้านหลังเอกสารของของใบใบบัตรผสมเทียมอยู่แล้วดูยังไงเพื่อประกอบในการกรอกนะครับเลขข้างลำตัวคือตรงไหนนะ private heart number เนี่ยครับเลขข้างลำตัวนะครับนะ นะนะครับก็คือหมายเลขประจำตัวพ่อโค ส่วนหมายเลขทะเบียนอยู่ที่ไหนนะใบเพชรไม่ว่าใบใบเพชรไทยหรือใบเพชรต่างประเทศตำแหน่งเดียวกันนะฮะมุมบนขวานะครับเลข number นะ เลขหกตัวเหล่านี้นี่คือเลขเลขทะเบียนนะครับนะ นะ ก็ค่าจดหลักฐานการโอนการจดนะครับตัวละสองร้อยบาทนะครับ เกิดคำถามตอบเชื่อว่าหลายคนดูเสร็จถามตอบแน่นอนนะครับ อยากจะจด วัว เอฟ ต้องมีอายุเท่าไหร่ วัว เอฟ หนึ่ง นะครับ วัว เอฟ หนึ่ง เนี่ยเป็นเป็นกลุ่มที่ไม่จำกัดอายุ นะครับนะไม่จำกัดอายุแต่เพียงขอแค่เวลาจดให้ระบุปีเกิดให้ได้นะครับนะไม่ได้จำกัดอายุ เอฟ หนึ่ง แต่ เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ จนถึงโคร้อยมีเกณฑ์อายุกำหนดนะครับเดี๋ยวไปดูกัน สามารถสมัครสมาชิกแล้วจดไปพร้อมกันเลยทำทีเดียวเลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องจดสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนรับรองสมาชิกเรียบร้อยแล้วถึงจะส่งโคมาจดได้นะ ต้องตีเบอร์ให้เรียบร้อยแล้วจึงถ่ายภาพส่งมาจดใช่ไหมใช่นะครับโคที่จะต้องส่งมาจดกรอกแบบฟอร์มแล้วเรียบร้อยเนี่ย ภาพที่ส่งมาคือต้องตีเบอร์ให้เรียบร้อยเราพบว่าหลายคนอาจจะสับสนนะครับนึกว่าต้องส่งมาให้สมาคมพิจารณาก่อนแล้วถึงกลับไปตีได้นะครับเพื่อให้สมาคมออกเลขนี้เออไม่ใช่นะครับก็สามารถตีมาได้เลยถ้าโคนอย่างที่ผมบอกมาตรฐานของ เอฟ หนึ่ง คืออะไรนะครับ โอนค่าจดไปก่อนใช่ไหมใช่นะครับพอเอกสารมาถึงเจ้าหน้าที่จะ แกะดูแล้วก็ดูว่าชำระเงินหรือยังนะครับถ้าชำระแล้วถึงจัดการทำนะครับถ้าไม่ชำระก็เจ้าหน้าที่ยังไม่ทำนะฮะจนกว่าจะชำระค่าธรรมเนียมมา ภาพ เนี่ยต้องเป็นรูปภาพขนาดเท่าไหร่นะจำเป็นต้องอัดจากร้านถ่ายรูปไหมปริ้นเองได้ไหมจากร้านถ่ายเอกสารไหมคือคำตอบคือเป็นภาพนะฮะก็พิจารณาควรเป็นภาพที่เห็นรายละเอียดดังที่เราต้องการอย่างชัดเจน ภาพเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัดจากร้านถ่ายรูปก็ได้สามารถปริ้นจากเครื่องปริ้นลงกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาก็ได้แต่ขอให้เป็นภาพสี นะครับไม่เอาภาพขาวดำนะขอเป็นภาพสีนะครับเนี่ย เมื่อจะจด เอฟ สอง ต้องเตรียมอะไรอ่าสำหรับคนที่คนจด เอฟ สอง สิ่งที่ต้องมีเลยโค้ดสองคือ แบบฟอร์มขอจดทุกครั้งต้องเขียนแบบฟอร์มนะครับนะภาพวัวที่ตีเบอร์เรียบร้อยนะเหมือนที่ของที่ทำ เอฟ หนึ่ง หลักฐานผสมจริงนะครับพ่อเหมือนกันชัดเจนนะครับ นะใบพันประวัติสำเนาเจ้าของเซ็นมาถ้าผสมจริงถ้าผสมเทียมก็อย่างที่บอกนะครับหลอดน้ำเชื้อใบผสมสำเนาใบเพชรพ่อนะครับหลอดน้ำเชื้อใบผสมเก็บไว้ครบนะอันนี้คือหลักฐานของตัวพ่อในกรณีที่จะจด เอฟ สอง นะ โอเค หลักฐานที่เพิ่มมาใน เอฟ สอง คือใบเพชรสำเนานะครับไม่ต้องส่งตัวจริงมานะจด เอฟ สอง สำเนาใบเพชรแม่นะครับหลักฐานในการจดลูกใน เอฟ สอง จนถึงพันธุ์แท้หรือเลือดร้อยเนี่ย ก็คือ ก่อนจะส่งมาดูให้ดีนะฮะ ใบสำเนาใบเพชรแม่เนี่ยเป็นชื่อของท่านไหม ถ้าไม่ใช่ชื่อของท่านท่านต้องดำเนินการขอเปลี่ยนชื่อเจ้าของในใบเพชรด้วยนะครับ นะเพราะมีกำหนดอยู่ว่าผู้ที่จะตีตราหรือผู้จะขอจดทะเบียน ลูกที่เกิดขึ้นจากแม่ตัวใดก็ตามแต่ต้องเป็นเจ้าของแม่ตัวนั้น ถึงจะมีผู้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการยื่นจดทะเบียนเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นก่อนส่งสำเนาใบดูให้ดีว่าใช่ชื่อท่านไหมถ้าไม่ใช่เปลี่ยนกลับไปตรวจดูนะครับใบเพชร ตัวเมียที่บ้านได้ทุกตัวเนี่ยเป็นชื่อของท่านหรือยังถ้ายังไม่ใช่เปลี่ยน เปลี่ยนซะให้เรียบร้อยนะครับ โอเค นะอย่างที่บอกนะครับอย่างนี้ชื่อชื่อเจ้าของปัจจุบันดูยังไงชื่อเจ้าของปัจจุบันนะครับในใบเพชรนะครับ อ่าอันนี้ นะดูตรงนี้นะครับข้างหน้าเนี่ย breeder คือผู้พัฒนาพันธุ์ส่วนข้างหลังเนี่ย present ownership เนี่ยก็คือเจ้าของในปัจจุบันตรงนี้ชื่อที่ขีดเส้นใต้เนี่ยเป็นชื่อท่านหรือเปล่าถ้าไม่ใช่นะครับนะก็ เจ้าของชื่อที่อยู่ตรงนั้นจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์จดนะครับนะ เวลาจะซื้อขายถ่ายโอนที่บอกในช่อง seller นะครับ ผู้ขายควรจะต้องเซ็นให้เรียบร้อยเพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถนำไปทำเรื่องเปลี่ยนชื่อได้ให้เรียบร้อยนะครับ อีกภาพหนึ่งที่สำคัญ สำหรับคนที่ มีลูกโคที่ออกเตรียมจะจดใน เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า หรือเลือดร้อยภาพที่สำคัญก็คือภาพหนึ่งภาพที่มันแทนล้านคำพูด มันความยืนยันว่ามันเป็นแม่ลูกกันจริง ภาพที่ลูกกินนมแม่ภาพที่มันยืนคู่ประกบแม่อันนี้ท่านต้องถ่ายเก็บและใช้เป็นหลักฐานในการประกอบถึงแม้ท่านคน ไม่ถึงขนาดว่าต้องเอารูปดูดนมแต่ต้องมีรูปแม่วัว นะครับมีภาพแม่วัวประกอบด้วยในการขอจด นะครับต้องมีภาพประกอบไหนก็ยืนยันว่าเป็นรูปแม่วัวแต่ถ้าได้รูปที่ขนาดกินนมได้จริงๆเนี่ย ก็ก็จดได้เร็วขึ้นอ่ะมันหมดข้อสงสัยว่า ไม่ใช่ลูกที่สวมนะประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือหลักฐานในการที่ท่านต้องเตรียม ในการที่ใช้จดนะครับนะ ในระดับของวัว เอฟ หนึ่ง แล้วก็เตรียม เอฟ สอง จนทั้งไปถึงเลือดร้อยนะครับซึ่งวันนี้คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นการนำเสนอที่ครบแล้วนะครับส่วนในเรื่องของการขอจดนะครับส่วนในอันถัดไปเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนใบทำยังไงเปลี่ยนเจ้าของทำยังไงเปลี่ยนสมาคมทำไงเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าถัดจากนี้ไปนะครับ